สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP แปดสิบ นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทนะครับทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกตอนครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับแชทนั้นๆครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม กับผม <laughs> ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ไปครับวันนี้เมื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้แชทอะไรที่น่าสนใจและแชทไหนอย่าหาทำหรือเอาไปเล่นกับในชีวิตจริงครับไปไปดูกัน พิมพ์ไหมครับ First เรียกที่หนึ่งเราเป็น second เรียกที่อะไรตอบกลับมานะครับที่สองตอบกลับนะครับผิดต้องเรียกที่รักไหนลองเรียกสิตอบกลับมานะครับเรียกแป๊บแล้วก็เป็นทำหน้าหยีตอบกลับเขานะครับเขาตอบกลับมานะครับเรียกละเดี๋ยวแฟนเราคุยด้วยนะแล้วก็ยังพิมพ์ต่อนะครับ ไง ให้เขาเรียกที่รักก็เขาเรียกที่รักของเขาแล้วไง เจ็บและจุกด้วย จากแฟนเขาเนี่ย อ๋อมีแล้วก็ไม่บอกเราตัวเธอ <laughs> พิมพ์ไหมครับเธอเอี้ยว่ะเอี้ยแบบเขาตอบออกมาเบิ้งสีเอี้ยยังพิมพ์ไม่จบนะครับยังไม่ส่งด้วยเอี้ยเอ้ยน่ารักชิบหายเลย น้าหน่วงหรือเปล่า ห่วงนั้นนี่อย่างเงี้ยใช่ปะ บอกแล้วอย่าหาทำฮะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะบอกก่อน <laughs> แม่งเอ้ยเอาเรื่องมาให้กูเลยเนี่ยนี่มุกหรือเปลือกหอยหรือกระดาษชายฝั่งริมฝอยโดนชายหาด อะไรวะเนี่ย <laughs> พิมพ์ไหมครับเธอว่าเราชั่วช้าปะเขาตอบกลับมาไม่ค่ะอีอีพิมพ์ต่อนะครับเราว่าเราชั่วช้าไม่ใช่ช้าธรรมดานะช้าเธอนอบชอบเธอนะ เอาละฮะ เอามาทางนี้ก็ต้องเล่นตามเขาแล้วกัน บอกตรงอันนี้คือมุกล็อกไว้แล้วมุกที่คิดว่าเอาไปเล่นแล้วอยากให้คนเห็นแล้ว success และมีความแบบเฮ้ยเขินจังเลย เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเอามุกนี้ไปเล่นในความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่าหาทำนะฮะ <laughs> พิมพ์ไหมครับมึงว่ากูซัวปะตอบกลับมานะครับอย่างเฮียอะไรมึงอะ ฮะ เดี๋ยวนะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า ทำไมรุนแรงจังเลย <laughs> รู้สึกเหมือนแบบโดนลากไปตบกลางสี่แยก แม่งเอ้ย เชิญครับใครที่เอาไปเล่นนะครับอย่าหาทำและคิดดีๆว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่าหมายถึงมุกเนี้ย หรือว่าคนที่คุณชอบอะเหมาะกับคุณหรือเปล่า <laughs> เออ ส่งรูปหมีภูไปเลยครับแล้วพิมพ์ไปว่าตัวอะไรเขาตอบกลับมาหมีภูป่ะพิมพ์ต่อนะครับผิดเพราะมันคือหมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังแอบชอบเธออยู่เขาตอบกลับมานะครับหมี แล้วนะครับ หมีหลัวแล้ว ไม่สนไม่ได้จีบหลัวเธอนี่หว่า <laughs> ไง แล้วไม่คิดจะไงหรือไง เออไม่ได้รอแต่แค่รู้สึกว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งอะ สักวันหนึ่งที่กูจะใช้คำนี้กับเธออะ <laughs> พิมพ์ไหมครับอยากให้เธอบวชชีเขาตอบกลับมากูไม่ใช่กล้วยนะยังพิมพ์ไม่จบนะครับชีแบบชีวิตนี้มีแต่เรา <laughs> ดีนะเขาตอบไม่ใช่ใช่กล้วย ดีเขาไม่ได้ให้กล้วยกลับมาด้วยนะพี่ อ๋อให้กล้วยกลับมาทำบวชชีเหรอ เออ <laughs> ตอบไม่ได้ ดีเขาไม่ให้มาทำแกงจืด เป็นส่วนผสมของแกงจืดชนิดหนึ่งนะครับเออพูดไม่ได้มันไม่ค่อยดี พิมพ์ไหมครับหมอครับยาที่หมอให้ผมต้องกินวันละเม็ดใช่ไหมครับตอบมานะครับใช่ครับกินวันละเม็ดตลอดชีวิตตอบกลับไปนะครับแต่ยามันมีแค่สามเม็ดเองนะหมอหมอตอบกลับนั่นแหละ เดี๋ยวนะหมอยังไงนะ อยากจะหมอได้ปะ <laughs> คงไม่ต้องพูดและความหมายอะไรมากนะแม่งก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ก่อนจะหมดไปอะสามวันก็จะหมดครบสามเม็ดอะขอใส่หมอก่อนได้ปะ หมอนี่ก็เล่นมุกต่อเลย หยอกได้นะหมอเออขอบคุณด้วยที่ดูแลผมนะ พิมพ์ไหมครับเป็นรูปขี้แล้วก็เป็นเหมือนจะถุงใส่ของนะครับที่เป็นถุงกระดาษครับเขาตอบกลับมาอะไรแล้วพิมพ์ต่อขี้ถุงนะ เขาตอบกลับมาขี้บวกมึงถามกลับนะครับขี้สวยเหรอพี่กลับมานะครับขี้ วงเล็บครับเกียรติแล้วก็มึงนะครับ <laughs> เกลียดที่เป็นกรอไอดอเกียรตินะครับแล้วก็พิมพ์ตอบนะครับมึงได้กับสิ่งที่กูไม่ค่อยชอบที่กูเกลียดอะ โอ้โหนี่กูต้องแปลความหมายขนาดนั้นเลยเหรอ มึงไม่ทำเป็นอักษรเบลเลยอะ เป็นข้อความที่แบบ อยากเดียวเลย พูดอยากหยอกพูดเล่นๆเออ พิมพ์ไหมครับเป็น emotion รูปขี้แล้วก็ emotion รูปถุงนะครับและเขาตอบกลับมาไรวะพิมพ์ต่อนะครับขี้ถุงนะเขาตอบกลับมานะครับคิดถึงอะหรอฮ่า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  ไงหลายความหมายมันตะกี้ไหม อันนี้คือในมุม success ในมุมที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นแล้วเอาไปเล่นต่อมันน่าสนใจเล่นกับคนที่ชอบยังไงก็ใช่ แต่ยกเว้นคนคนนี้เล่นอะไรก็ไม่ใช่ แม่งเอ้ย เป็นกูถ้าเป็นมึงนะไม่มีข้อใดถูกเงี้ยเหรอ เจ็บใจจุดๆไปเลย ส่งอีโมจิหรือ emotion ไปตอนสามทุ่มยี่สิบสามนะครับเป็นรูปขี้นะครับแล้วก็เป็นรูปถุงนะครับแล้วก็พิมพ์ต่อนะครับขี้ใส่ถุงไปฝากมึงนะครับแล้วก็เค มึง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 ลาไปฟาดนะครับแต่ข้อความยังไปไม่ถึงเขานะฮะ ชัดเจนฮะ <laughs> ในความสัมพันธ์ในความสำคัญเราอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย ไม่ข้อความอาจจะไม่ถึงเขาเขาอาจจะแบตหมดอะไรก็ว่าไปอาจจะเป็นเครื่องนอนอะไรก็งุ้งงี้ ฉันก็อย่าหยุดครับ ทำไหวก็หยุดเถอะเออ ส่งอีโมจิหรือ emotion รูปมงกุฎไปนะครับแล้วพิมพ์ต่อนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับเขาตอบกลับมามงแล้วก็พิมพ์ต่อแซะแล้วก็พิมพ์ต่อมงแซะแล้วก็พิมพ์ต่อครับแซะมงตะลุมตุมมงเฮ่ นี่แหละฮะมีการชงมีตบเองจบทุกอย่างในกระบวนการเดียว แต่ยังพิมพ์อยู่และพิมพ์ไม่จบนะครับผิดเพราะมันคือมงจะเป็นแฟนกับกูหรือเปล่า ไม่ทันแล้วเขาเล่นจบไปละ อันที่แบบน่าจะพิมพ์แล้วส่งได้เลยนะเราอะ มัวแต่คิดไง <laughs> เออเนี่ยแหละไม่ทันการก็อย่างเงี้ยแหละ พิมพ์ไหมครับยามหมู่บ้านเราทำของหายแต่เราอะไม่ว่ายามเขาตอบกลับมาทำไมอะพิมพ์ต่อก็ไม่ว่ายามจุดๆๆไม่ว่ายามไหนก็คิดถึงแต่เธออ่ะ <laughs> นี่ฮะ <laughs> โทษที กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยมันน่ามานำเสนอไหม เอาละครับอันนี้คือมุกที่คิดว่าเล่นแล้วมันมีความ success หรือเปล่ามีความแบบอยากเล่นแล้วทำให้คนที่เราชอบเอ้ยมันจะ work ไหม นั่นแหละครับเดี๋ยวถัดไปจะมีข้อพิสูจน์ครับเดี๋ยวเราไปดูหน่อยว่าเอามุกนี้ไปเล่นในโลกความเป็นจริงหรือในชีวิตจริงหรือกับคนที่เราชอบจริงๆจะเป็นอย่างไรนะครับอย่าหาทำบอกแค่นี้ พิมพ์ไหมครับยามหมู่บ้านเราทำของหายแต่เราไม่ว่ายามเขาตอบกลับมาพ่อคุณพ่อทูนหัวสุดประเสริฐตอบกลับนะครับก็ไม่ว่ายามไหนนะครับพิมพ์ต่อไปอีกนะเขาตอบกลับมาช่างเป็นบุคคลผู้ทรงคุณธรรมเปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณาส่องแสงเจิดจรัสประหนึ่งดวงตะวันแห่งจักรวาลพิมพ์ต่ออีกนะครับพอใจไหมนะครับเราพิมพ์ไปนะครับแต่ไม่กล้าพิมพ์ต่อนะครับไม่ว่ายามไหนก็คิดถึงแต่เธอจุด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  โอเคพอใจก็ได้ <laughs> ประเด็นคือมึงพิมพ์สั้นกว่าเขาแต่มึงไม่ทันเขาอีกแล้วเหรอ เขาเรียกว่าไม่ทันแดก <laughs> ดักซะหมดขนาดนี้เป็นนายพรานเหรอมึง กูยอมก็ได้ไม่ได้เล่นแล้วก็ได้ <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระผมเช่นเดียวกัน แค่นั้นแหละฮะขอบคุณมากครับ